เอ้า รองเท้าหลุดแล้ว ฮะมารูโกะยังไง ไป เอารองเท้าไปเก็บเอารองเท้าไปเก็บได้ไหมคะ ได้ไหมคะเอารองเท้าไปเก็บนะหนูหนูหนูรองเท้าหนู รองเท้าหนูอยู่ไหน
อัญญา
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิน้องพีเลี้ยงให้เรียบร้อยลูก
ได้อัญญาเอามา อ่ะใส่ได้แล้วลูกไป
อัญญาอัญญาใส่นี้ไหม
กลิ่นรุ่นมาก
อ่ะอัญญาใส่หน่อย เอ้า รองเท้าหลุดแล้ว ฮะมารูโกะยังไง ไป วันนี้แต่งตัว
เอา
เสื้อหาย เหลือแต่เอียม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เห็นเสียงเดียวในห้องไป
เห็นอะไรครับ
เสียงเสียงที่เราเล่นเราเราพี่จะลงเป็นต้นไม้แล้วแล้ว แล้ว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 เราพี่เป็นลิงแล้วเราเราพี่ปีนเข้าไปในนั้นมีเราพี่ปีนพี่จะลงแล้วเราพี่จะลงเป็นต้นไม้พี่จะลงไม่ยอมให้เราพี่เลยอ่ะ
อะไรเนี่ยพ่องงไปหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ได้หลาย
โอ้น้องพีไม่เอาครับ มะม่วง
ผีลงมา
อุ้ยเอามามี
เอารองเท้าไปเก็บเอารองเท้าไปเก็บได้ไหมคะ ได้ไหมคะเอารองเท้าไปเก็บนะหนูหนูหนูรองเท้าหนู รองเท้าหนูอยู่ไหน เอารองเท้าไปเก็บนะคะเอารองเท้าไปเก็บไป ไปไปเอารองเท้าไปเก็บรองเท้าไปเก็บมาแล้วมาแล้วเขาเอารองเท้าไปเก็บแล้วค่ะ ไปไปไปรองเท้าไปเก็บเลย เขารองเท้ามาเก็บแล้วนะไหนไหนเก็บตรงไหน หมีหลบหน่อยเขารองเท้ามาเก็บ
คนนี้ยังใส่ไม่เสร็จเลย
อ้าวเหรอ
อุ้ยโอ้ยเอามาฟาดปาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ชายช่วยใหญ่เลย เอาโหอ่ะพี่ชายรื้อใหม่อ่ะ
พี่ชาย
อ่ะอ่ะคนนี้ออกมาก่อน
เธอเธอเธอเอาสีฟ้าให้เขาใส่ อัญญา
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นสิน้องพีเลี้ยงให้เรียบร้อยลูก
ได้อัญญาเอามา อ่ะใส่ได้แล้วลูกไป
อัญญาอัญญาใส่นี้ไหม
กลิ่นรุ่นมาก
อ๋อเขาช่วยพี่เขาเก็บของอยู่
ลาลาลาโอเค
เออมาแล้ว เหม็นไหมเออเหม็นไหม แล้วหนูเอาเท้าเขี่ยทำไมเนี่ย
น้องพีใส่รองเท้าเนาะ เอาสีฟ้า
อ่ะสีฟ้าสีฟ้า
เสร็จแล้ว
พี่พี
อ่ะน้องพี
พี่ใส่รองเท้าให้น้องหน่อยได้ไหม
ใส่ให้อัญญาลูก
แต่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 มัน
เอา
มันอะไรหนูใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปอันเนี้ย ให้น้องใส่สิ ใส่
มันแต่มันถอด มันถอดออกได้ปะ
ใส่ให้น้องหน่อยอ่ะ
มันเราใส่ได้อยู่ป่ะพ่อ
น้องใส่ไหมใส่ไหม ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมน้อง น้องใส่ไหม
อย่าลืมอีกเราเพิ่งเก็บ เราเพิ่งเก็บครับ
เอา แมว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 
เราเพิ่งเราเก็บ
ระวังระวัง
เราเก็บแล้วครับน้อง
โอ้ พี่ไอไอวาเขาอยากจะใส่อ่ะ ได้ไหมได้ไหมน้องพี ใส่ใส่ใส่โอ้ยน้องพีใส่ให้น้องแล้วพี่น้องพีมาใส่ให้แล้ว อ้าวไปไหนอะลูกพี่น้องพีก็จะใส่ให้
ไอวาไป
เอาใส่ให้อัญญาแล้วกันใส่ให้อัญญา เอาอัญญาใส่หน่อย ให้พี่ใส่ให้พี่ใส่ให้ให้พี่ใส่ให้
ไอวาเธออย่าโวยวายได้ไหมเธอ
โอเค โอเคไม่ทำอะไรแล้วนะน้อง
โอ้เก็บแล้วเก็บแล้วน้องอยากเก็บ อะไรเนี่ยเราอ่ะอ๋อ ให้น้องใส่ใส่รองเท้าสไปเดอร์แมนได้ไหมพี่พี
เรามั่นใจกันไปไหมอ่ะ
นี่ไงน้องเขาใส่อยู่เนี่ย เขาใส่แป๊บเดียวใส่นิดเดียวไม่ไม่ไม่เล่นลง
เอา
ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้จกกระปกอันนี้จกกระปก นู่นนู่นนู่นสไปเดอร์แมนอยู่นู่นสไปเดอร์แมนอยู่นู่นสไปเดอร์แมน
ป้าค่ะ
ว่าไง
ระวังเปิดตลอด
อ้าว
พี่เกลมีตัว
พี่ใส่เองแล้วเหรอ เพราะว่าไปเล่นในคอกดีกว่าไหมลูก ใช่ไหม อ่ะ พี่พี่ไม่ใส่ให้น้องแล้วเหรอ อะไรเนี่ยอ่ะ
ไม่หนูจะใส่ไปไหนนะลูกอยู่บ้าน
ได้ยังอ่ะ
Captain America
ไอวาเธอจะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะลูก
เฮ้
ไอวา ไอวา
Captain America
ไปหาพ่อพ่อลูกไอวา ไอวาขา
เขามีไฟด้วยดูนะถ้าซับแบบเป็นที่ไฟเลย
โอเค อัญญาหนูเลือกได้ยังเนี่ยลูกรองเท้าอ่ะ
ไอ้วาเธอหยุดเลยนะหยุดเลยนะเราอ่ะ
ไอ้วากลับมาอีกแล้วปะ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 ปุ๊กอุ้มไปในคอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันอะไรกันเนี่ยมันอะไรกันเนี่ย
อุ้มไปในคอกเลยหนึ่งคน ไปอัญญาไป อัญญาตามพ่อมา มาเร็ว อันนี้มาน้องเกาหัวไงหนูเนี่ย
What?
หรือออกมาแล้วเก็บเลยนะ มาเร็วไปไปอยู่นู่นกัน
ปล่อยดิ้นเลย